สวัสดีครับ ผมคือเปอะ สวัสดีครับผมก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ FC หนูคือเมเปอะลูกแม่ทองคำขาวมาแนะนำตัว หนูน่ารักไหมคะ FC ว่าหนูน่ารักไหมคะ แม่เปอะแม่ทองคำขาวนอนอยู่ข้างล่างค่ะ นอนอยู่บนพื้นอันนี้คือลูกแม่ทองคำขาวแม่เปอะลูกเปอะ ลูกเปอะใช่ไหม เปอะใช่ไหม ลูกเปอะ เอ๊ะยังไม่ไปอีกตัวนึงละ นี่คือแมวลูกแมวเปอะ หนูน่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ มานี่มาเงี้ยวเงี้ยวมา อยู่ข้างหลังอีกตัวหนึ่ง คุณแม่เดินไปนู่นแหละ ตรงนี้ค่ะตรงนี้อะไรเนี่ย เงี้ยวเงี้ยวไอ้ตัวนึงมาเร็ว อันนี้มา ส่วนตัวนี้ก็คือหนูสามสีค่ะ ขอแนะนำนะคะนี่คือหนูสามสี น้องแมวสามสีสวยไหมคะ FC ว่าหนูสวยไหมคะ FC ว่าหนูสวยไหมคะตัวเนี้ย ตัวนี้จะเป็นลิงเนี่ย ลูกเปิดไปดูดนมแม่ทองคำขาแล้ว แล้วหนูจะไปดูดนมแม่ทองคำขาไหมเนี่ย ดูดไหมคะ ดูดิ โอ้อิจฉาแม่ลูกคู่นะจังเลยเนี่ย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อยู่ไกลไปเนาะ แล้วมาดูนี่ดีกว่าน้องทอง น้องสามสี มีอีกสองอีกสามตัวยังไม่โผล่มา ตัวนี้น่ารักอ่ะตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ อิจฉาจังเลยแม่หนูเนี่ยมีลูก สวยๆก็ห้าตัวเนี่ย อยากรู้จังเลยว่าพ่อหนูสีอะไร พ่อหนูสีอะไรคะ หนูออกมาเป็นลูกแบบแม่สามสีเนี่ยแม่สีดำพ่อหนูสีอะไรเอ่ย